ฉันอัดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
วันนี้จะมาเล่นเกม Sakura School Simulator กับเพื่อนหลักนะคะเพื่อนสนิท โอ้ยเสียงรถแว่น ป่ะ เดี๋ยวเราจะปรับเวลาไปที่
โอ้ยจะ
เธอจะปรับเวลาไปที่เอ่มหกโมงเย็นนะคะ เราจะไปเริ่มออกหาผีสะพานแดงกันค่ะทุกคน ไอ้ โอ้ยเบอร์เบอร์นะ โอ้ย ฉันเจอไอ้ผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี้ยว่ะ คือแบบเกมซากุระคือแบบมันแบบชอบกวนฉันมาก
ไม่มีชิ้นดี
คือแบบมันแบบไม่มีอะไรดีเลยอะนอกจากกวน ขอโทษนะอภัยคำหยาบนะคะ ขอโทษในคำหยาบ
ไม่ต้องขอโทษค่ะพูดคำตัดตลอดเวลาอยู่แล้ว
เลยพูดคำหยาบกับเพื่อนตลอดเวลานะคะทุกคนจะจะเอาไปใช้นะทุกคนนิสัยไม่ดีนะ หมายถึงตัวกูนี่แหละ หมายถึงตัวเองนี่แหละค่ะทุกคนนิสัยไม่ดีเนี่ย เธอฉันกลับมาที่เดิมเฉย เอ้ยแม่รถควม รถควม ฉันว่าฉันว้าไปจะดีกว่านะ อยากเชียร์สเต็ปขี่รถไง แต่คือแบบสเต็ปกากเวอร์ ฉัน
แต่แบบ
ฉันแบบ
เธอเนี่ย
โอเค ไอ้นี่ฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกลัวผีแต่ก็กลัวมากๆเลยแหละ
ไม่กลัวผีกลัวมัน
ใช่ค่ะที่เรากลัวมากๆค่ะ เจอหน้าตัวเองด้วยทุก
บ๊ายบาย
แอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายฉันจะไปชาร์จแล้วบายจ้า
บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่นกับเพื่อน อ่ะ อี พี หน้ามาจะมาเล่นกับเพื่อนอะไรอีกก็บ๊ายบายค่ะทุกคนแบตเพื่อนจะหมดละ